สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้จะมาทำการจัดทัพ Imperial Knight แบบ สองพัน แต้ม และเป็นแบบพิเศษครับคือใส่ไข่ ไม่ใช่ฮะเราจัดทัพ สองพัน แต้มเพื่อคนที่มี Cerastus Knight ทั้ง สาม แบบก็คือ Cerastus Knight Lancer Cerastus Knight Castigator ตัวนี้และ Cerastus Knight Archeron ครับผมตัวนี้อ่าออกมาครบแล้วครับ สาม ตัว เราจัดทัพนี้เนี่ยเพื่อพวกคุณเลย และคลิปนี้ครับ ได้รับการสนับสนุนโดย Legendary War Game ครับ ร้าน War Game ระดับตำนานที่บางใหญ่นะครับ ไปตำกันได้ อยากไปเล่น demo ไปฝึกเล่นหาเพื่อนเล่นเชิญที่ Legendary War Game ได้เลยครับ อ่ะ เข้าเรื่องครับผม กองทัพนี้เนี่ย เป็นทัพที่เรียกว่า มีมเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าเราเนี่ย ไม่ค่อยเห็นใครจัดทัพนี้สักเท่าไหร่ คือไอ้สองตัวล่าสุดมันเพิ่งมา Castigator เพิ่งมา แล้วก็ Archeron ก็เพิ่งมา ส่วน Knight Lancer เนี่ยออกมานานแล้ว ก็มีคนเอาไปเล่นบ้าง ผมเห็นงานแข่งที่มันของมีคนใช้ แต่ว่าถ้าพูดถึงประสิทธิภาพอะครับ มันไม่ใช่แบบเน้น meta จ๋า อันนี้คือจัดมาเพื่อให้คุณได้เอาโมเดลที่คุณซื้อมาลงสนามอย่างภาคภูมิ ผมจัดมาให้แล้ว อันนี้คือแบบลงแบบมันมันๆแน่นอน แล้วเราจะทำให้ Cerastus Knight เด่นเป็นพิเศษนะผม เพราะว่าเราไม่ใส่ตัวของ โฟร์ตี้ เค เลย ใส่ตัวของ Cerastus ทั้ง สาม ตัวผม อ่ะ พูดถึงตัวแรกก่อน Cerastus Knight Lancer ครับ ตัวนี้ จุดเด่นเลยก็คือว่าตีพิชิตแรงมาก และถ้าเกิดมันชาร์จไปครับ มี lance ด้วย คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดมันชาร์จใครไปอ่ะ ยกครับผม ยกแน่ๆ ตีห้าครั้ง to hit สองบวกเนี่ย บอกเลยว่าอะโดนสี่ครั้งก็ได้ strength ยี่สิบเนี่ย สามดอกครับผม damage แปด โดนสองดอกก็สิบหกครับ เรียกว่าถ้าเกิดมันถึงเข้าถึงตัวใครอ่ะ หายผมยกแน่นอน แต่จุดอ่อนก็มีนะครับ เพราะว่า Cerastus Knight Lancer เนี่ย มันเดิน สิบสี่นิ้วก็จริงแต่ว่ามันต้องวิ่งไปหาศัตรูไกลครับผมบางทีอาจจะโดนเก็บกลางทางก็ได้ทำยังไงดีล่ะ ใส่ Enchantment ครับ Mysterious Guardian นะผม ติดปุ๊บ Knight Lancer มี Deep Strike โคตรเลว เป็นบาปเป็นกรรมของคนเจอด้วยครับ คิดง่ายๆครับถ้าเกิดเขาเล่นกับเราเนี่ย แล้วเขาเดินไถแนวหน้าขึ้นมากับบวกแรกกับเราเนี่ย คุณเอา Lancer เนี่ย Deep Strike เป็นแนวหลังเขาอะหายนะครับ หายนะครับผม แล้วก็วันนี้ความสามารถคือ ถ้าเกิดจบ phase แล้ว ของฝ่ายตรงข้ามนะ ไอตัวเนี้ยไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเลย ก็ไม่ค่อยมีใครอยากอยากอยู่ใกล้มันหรอกจริงปะใครจะอยากอยู่ใกล้ Knight Lancer อะมันสามารถ fade away ได้ fade away คือออกไปสนามปุ๊บ movement phase หน้าของเราครับ Deep Strike ใหม่ได้ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า นี่มัน enchantment เพื่อ Knight Lancer ชัดๆครับผม สรุปง่ายๆครับ Knight Lancer deep แล้วถ้าเกิดเขาไม่มีใครเข้าใกล้ deep อีกรอบได้ครับผม อย่างโหดครับ ก็เลยใส่ Mysterious Guardian ให้มันนะฮะ ก็ Knight Lancer เนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบห้า แต้มใส่ไอ้นี่อีก สามสิบห้า เป็น ห้าร้อยสามสิบ แต้มครับผม แต้มสูงเล็กน้อย ไม่น้อยอ่ะหนึ่งในสี่ทัพเลยครับ แต่มาด้วยความสามารถในการตีอย่างจุกๆ และที่สำคัญคือ มันเป็น Knight ที่ Invul Save สี่บวกครับผม ทั้งประชิดและ range แปลว่า Invul Save สี่บวก มันค่อนข้างจะอึดพอสมควรเลยนะฮะ เลือดยี่สิบห้าด้วย ยิงไงตายวะ อ่า ตัวถัดไปครับผม Cerastus Knight Castigator ตัวนี้เนี่ย ไม่ติด Enchantment อะไรแล้ว รวมถึง Archeron ด้วยเพราะว่าแต้มเราเต็มแล้ว ติด Enchantment ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าผมจัดทัพมาอันนี้นี่คือ สองพัน แต้มพอดีครับ อิ่มๆ อ่ะ Castigator เด่นตรงไหน เด่นตรงที่ว่ามันเป็น Knight สายยิง ทหารราบ ในระยะ สามสิบหก นิ้ว ซึ่งปืนมันมี Twin Link ครับผม โอเค สามสิบหก นิ้ว สิบแปด นัดที่ สาม บวก strength หก ก็ สิบแปด นัดถ้าตีจริงๆ น่าจะโดนสักประมาณสิบสอง นัดนะครับ นี่คือหนึ่งในสามแหละ ที่หายไป strength หก เนี่ย ยิงทหารราบส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สาม บวกอาตีว่า สี่ บวกก็ได้เผื่อเจอพวกไอ้ toughness หก ก็หายไปครึ่งหนึ่ง เข้ามันหกนัดครับผม เอ พี ลบสอง และ damage สอง ทั้งนี้ครับมี Twin Link ผมลืมไป จากเดิมเข้าหกอาจจะเข้าสักเก้านัดสิบนัดเนี่ยฮะ ถ้ายิงไอ้เนี่ยดีๆครับ หายได้หนึ่งกองเลยนะครับ พวกทหารราบเนี่ย ที่สำคัญคือถ้าเกิดมันยิงทหารราบ แล้วเขายังไม่ตายทั้งหมดนะฮะ ไอ้ตัวที่เหลือรอดเนี่ยจะโดนยิงกดดันเขาเรียก suppress ครับผม เวลาไอ้กองเนี่ยยิงกลับอะครับ หรือโจมตีกลับเนี่ย ลบหนึ่ง hit ครับผม แปลว่าถ้าเกิดเขามีทหารราบเก่งๆเช่น Hellblaster เงี้ยโหยิงอย่างแรงเลย หรือแบบ Sternguard เงี้ย รวมถึงพวกแบบไอ้อะไรนะ Aggressor เงี้ยฮะ ถ้ายิงไปแล้วเขาไม่ตายเขายิงเราห่วยลงนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี แล้วตัวของ Castigator ครับลืมให้ดูหน้า คือตัวนี้ฮะ มันมีความสามารถคือ ห้าบวก Invul Save ก็คือว่าถ้ายิงแลกกัน ฉันมี ห้าบวก Invul Save นะ แล้ว toughness มัน สิบสอง ครับผม แปลว่าต้องใช้รถถังขนาดใหญ่ยิงมันเท่านั้นนะ แล้วก็มีลุ้นโดนติด Invul Save ด้วย ซึ่งแสบมากๆครับผม การตีประชิดครับ ไม่เท่า Knight Lancer บอกก่อน Knight Lancer เนี่ย ไอหอกที่มันถือเนี่ย โคตรจะแรงครับผม แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยฮะ ก็ถือดาบกับไอดาบกับดาบเลื่อยธรรมดาของ Knight ครับผม ก็เลยไม่แรงมาก การตีประชิดของ Castigator เนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับที่ว่าสูง แต่ไม่ได้แบบเวอร์แบบ Knight Lancer นะฮะ วางตำแหน่งไหนดี ถ้าเกิดเราบอกว่าไอตัว Lancer เนี่ย เราเอาไว้ Deep Strike ใส่เขาถูกไหม Castigator เนี่ยครับ คือวางกลางสนาม แล้วก็หาจังหวะยิงเพื่อหาลาบเขาแบบบีบให้เขาเดินไม่ได้ นี่คือตัวที่สองครับ Castigator ตัวที่สามครับ ใช้เป็น Archeron ครับผม คือตัวนี้ Knight Archeron จุดเด่นของมันเนี่ยคือการยิงเป็น Torrent ครับ ก็คือโดนแน่ๆ Ignore Cover แล้วก็จำนวนนัดครับ สอง ดี หก เป็นปืนไฟที่ strength แปด อันนี้คือแบบ เฮ้ย มันแรงนะ ถ้าเกิดทอย ดี หก ดีๆ เนี่ย ยิงสักแปดนัดเนี่ยฮะ strength แปด นี่คือทหารราบไม่เกรียมหมดครับผม เอ พี ลบหนึ่งอ่า ถ้าเป็นพวกแบบ save สูงๆอาจจะแบบปลอดภัยหน่อย แต่ถ้าเกิด save ต่ำ damage สองครับ Space Marine คือ สุกคาเกาะครับผม อีกอันครับ Twin Heavy Bolter ครับผม อันนี้เนี่ย มี sustain hit ระยะ สามสิบหก ครับ แต่ว่ายิงแค่สามนัด แล้วก็ to hit สามบวก strength ห้า ไม่ได้แบบหวังผลได้มากเท่าไหร่ แต่ก็ถือยิงกดดันเข้าไปได้ครับผม โอเคครับ จากนั้นครับ อาวุธตีประชิดก็ใกล้เคียงกับทัวร์ Castigator นะฮะ ก็คือถ้าเข้ามาใกล้เนี่ย มันไม่ใช่ไม่อันตรายนะ เอาแค่ sweep เนี่ย สิบสอง ครั้งที่เก้า strength เก้าเนี่ยฮะ เอ พี ลบสามเนี่ย คือหายได้ดื้อๆเลยเหมือนกันนะครับ ถ้าแบบเป็นกองทหารราบวิ่งมาแล้วโดนเราชาร์จใส่เงี้ยหาย หรือถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ด้วยกัน เช่น คุณเจอกับ Imp Knight ด้วยกัน หรือว่าคุณเจอแบบพวกแบบรถถังเนี่ยฮะ ไอ้ท่า strike เนี่ย strength สิบสี่ผมเจาะรถถังเข้าแทบจะทั้งหมดเลยครับ to wound ที่สองบวก แล้วก็ เอ พี ลบสี่ รถถังนี่ถ้าเจอสักสองลูกไปเต็มหกบวกหก สิบสอง damage นี่ก็แทบจะแตกนะ เอาเป็นว่าไอ้พวกนี้เข้าใกล้มันไม่ได้สักตัวครับผม อ่านี่ครับ พูดถึงตัวพระเอกแล้วสามตัว คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยพระเอกสามตัวใช้ยังไงแล้วก็จบถูกป่ะ เพราะว่าทุกคนดูคลิปนี้เพราะอยากรู้ว่าอยากใส่พระเอกสามตัวนี้อยู่แล้ว Knight Lancer Castigator Archeron เนี่ยคำถามถัดมาคือ แล้วตัวอื่นล่ะ ตัวอื่นในทัพล่ะ ใส่อะไรดี ก็ผมแนะนำอย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดคุณคิดว่า เฮ้ย คุณพร้อมจะ deep strike ใส่หลังเขาเนี่ย คุณใช้ Lancer อยู่ข้างหลังเขาแล้วแน่ๆเนี่ย คุณต้องเพิ่มกำลังการยิง firepower ของเราครับผม ก็เป็น Armiger ที่เป็น Javelin นะผม สองตัว ใส่ของปกตินะครับ autocannon สองกระบอก แล้วก็ Questoris Heavy Stubber หนึ่งครับผม คือเน้นยิงกดเข้าไปอ่ะอะถ้าคุณไม่เดินมาใช้ก็ยิงกดไปเรื่อยๆครับผม ซึ่งไอเนี่ยมันยิงไกลดี แล้วใครบินได้ก็โดน anti-fire ได้ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าแสบอยู่ ส่วน ตัวของ เฮเว Helverin เนี่ยฮะใส่สองตัว เน้นการยิงกดจากระยะไกลเขาเข้ามาหาเรายากขึ้น อีกตัวครับผมเป็น Armiger Wargrave ครับ ตัวนี้เนี่ย ใช้เป็นระยะสั้นเลยแล้วกัน เพราะว่าเราใส่ทั้ง Melta Gun ไม่ใส่ไอ Heavy Stubber นะ ใส่ Melta Gun ทำไม เพราะเราการบวกวิ่งบวกเขา เป็นแนวหน้ากดดันไป คือถ้าเกิดว่าเราเอา Knight Lancer เนี่ย รอ Deep Strike อะแนวหน้าเราจะน้อยผม ไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรขวางเลย ก็ต้องพึ่งไอ้เจ้าอามิกิ Armiger ที่เป็น Wargrave เนี่ยหนึ่งตัวแต่ถ้าคุณแบบ เฮ้ย ผมไม่ต้องการจะยิงจากแนวหลังอะไม่ต้องการยิงเท่าไหร่อยากจะวิ่งไปบวกเนี่ย อาจจะใช้เป็น Wargrave สองตัวก็ได้ แล้วก็เป็นเฮเวลินหนึ่งนะฮะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ Wargrave สามได้ไหม ได้ แต่คุณเสียอำนาจการยิงระยะไกล สี่สิบแปด นิ้วไปนะ ถ้าเกิดเขายิงไกลอัดสวนคุณเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อย ต้องยอมรับตรงนี้นะ หรือถ้าเกิดคุณใส่เป็น Helverin สามตัวเนี่ยอำนาจการยิงไกลคุณสูงก็จริง แต่คุณโดนประชิดก็อาจจะร้องได้นะครับ เพราะอย่าลืมว่า Terminator เนี่ย เดี๋ยวมันมีกล่องมาถูกป่ะ Chain Sword มาแน่ๆ แล้ว Chain Sword เนี่ย ชอบพูดแบบ Knight เป็นพิเศษนะผม เพราะว่ามัน anti-magical ที่สามบวก มันตี Knight ง่าย แต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องดูจังหวะการ deep ด้วยแหละ ว่าเขาใส่มา สิบ หรือเปล่า ถ้า สิบ ตัว deep มาฆ่าได้หนึ่งตัว แล้วเรายิงสวนไปตายหมด แล้วก็ได้เปรียบอยู่ดีครับผมอ่ะตามนี้สรุปของ Battle Line นะฮะ ถ้าเป็น Armiger เนี่ย แบบที่ผมชอบอะ Wargrave หนึ่ง ไว้วิ่งป่วนแนวหน้าหน่อย เพราะคิดว่าคนไม่น่าจะวิ่งเข้ามาบวกกับ Knight มากเท่าไหร่ แล้วก็เอา Helverin ครับสองตัวยิงกดดันเข้าไปครับผม แต่ถ้าคุณชอบแบบเน้นบวกเยอะๆ ไม่ต้องยิงเสริมเท่าไหร่หรอก ก็เป็น Wargrave สอง Helverin หนึ่ง ปรับตามใจชอบนะครับผม เมื่อกี้เป็นผมลืมบอกไปการวาง formation ของ Knight ใหญ่นะฮะ Knight Lancer Deep Strike ครับ รอจังหวะ deep ถ้าเกิดมีแบบเฮ้ยต้อง deep แหละก็ไปแนวหลัง รอ deep ลงแนวหลังก็ได้ แต่ถ้าเกิดเขาเปิดเปิดหน้าแรกแล้วเขาพร้อมสนก็ไม่ต้อง deep นะ เดินสู้ดื้อๆเลยก็ได้เช่นกัน อันนี้เป็นกองหน้าหรือ Deep Strike ส่วน Castigator เนี่ยยืนกลางสนามของผมคอยยิงกดดันฝ่ายตรงข้ามไปเรื่อยๆ ยังมีห้าบวก invul save เนี่ย ถ้าเขาไม่มีรถถังใหญ่ๆเขายิงเราตายยากอยู่แล้ว แล้วก็ยืนไม่ห่างจาก Archeron เท่าไหร่ครับผมอาจจะยืนเป็นเหมือนกับข้างๆกันอะใครเข้ามาใกล้ก็ยิงอัดเข้าไปเลย พวกเนี้ยครับ ยิงเข้าไป Archeron อย่าไว้แนวหลังมาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปืนเรามันระยะสั้นอะสามหกนิ้วอะมันต้องไปกลางๆหน่อยเพื่อที่ว่าช่วยยิง อีกอย่างคือปืนของผมก็คือ Archeron Flame Cannon เนี่ยมัน สิบแปด นิ้ว คุณต้องวิ่งเข้าไปในสนามอะลึกกว่าตัวของ Castigator อยู่แล้วครับผมอันนี้นะ สุดท้ายครับผมเป็นของแถมอะผมใช้เป็น Calidus Assassin ทำไมอะก็ Deep Strike ลงมาแนวหลังเขาได้ แล้วก็ถ้าเกิดจุดยุทธศาสตร์เขาว่างอยู่ก็ deep มายึดเลยดื้อๆครับผม เพราะมี Lone Operative ศัตรูยิงเกิน สิบสอง นิ้วไม่ได้อยู่แล้ว ไม่โดนเรา สิบสอง สิบแปด สิบสองดิ เออ มันไว้จุดได้ง่ายครับผม ปึ๊บอ่ะ ก็ประมาณนะครับของทั้งหมดของทัพ Imperial Knight แบบใช้ Cerastus Knight สามตัวนะฮะ ถ้าถามว่าทัพนี้มันเก่งไหมเหรอ stat มันดีครับผม มันไถได้ มันชัดเจน คือทัพนี้เนี่ย ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้จัดมาแบบ ต้านทานรถถังเต็มที่นะ แบบไม่ได้มีแบบมีแบบพวกแบบ Terminator Chainsaw เยอะๆไม่ได้มีแบบไอ้ Gladiator Lancer เยอะๆนะครับ ไอเนี่ยสู้สู้ง่าย แล้วก็อีกอย่างคือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเล่นแบบพวกเป็น Swarm เป็น Infantry เนี่ย คุณมีไอ้สองตัวนี้อยู่อ่ะ กินแบบพวกทหารราบอ่ะค่อนข้างสบายเลย ไม่ว่าจะเป็นการยิงจากระยะไกลกดจนเขาหายหมดเกลี้ยง หรือว่าคุณวิ่งไปฟันแบบ sweep ใส่เขาก็ตามครับผม แรงทั้งคู่ครับผมอันนี้ ส่วนอย่างที่บอกครับ Knight Lancer คือตามสถานการณ์ ชอบ deep ก็ deep หรือไม่ชอบ deep อยากเดินใส่ก็ใส่ได้ครับผม อ่ะกรณีพิเศษครับ แล้วถ้าเกิดผมหาไอ้ Assassin ไม่เจอ Cardinal Assassin เนี่ยมันอยู่ที่ เก้าสิบ แต้มครับผม ถ้าเกิดคุณหาไม่ได้ คุณอาจจะใช้เป็น Military Assassin ก็ได้ครับผม เป็นตัวของไอ้พวก ally ของ Imperium เหมือนกัน หรือถ้าเกิดหา Assassin ไม่ได้สักตัวเลยจริงๆทำไงดี ก็ใส่เป็นตัวไอถ้าไอเหมือนคล้ายๆตำรวจอะของของ Imperial Agent นะครับ ใส่ได้ ห้า ตัวมันประมาณ ห้าสิบ แต้มเหมือนกันเนี่ยแหละ เอาไว้ยึดจุดเฉยๆได้ครับผม แล้วก็แต้มเหลือก็เอามาใส่พวก enchantment ต่างๆ ให้กับตัวของ Knight Castigator ก็ได้แล้วแต่ชอบเลย อ่าเนี่ยนะครับ ทัพของ Imperial Knight แบบ สองพัน แต้มที่เน้นการใช้สาม Cerastus Knight นะฮะ ถ้าใครสนใจอยากจัดก็ลองดูได้แล้วได้ผลยังไงมาบอกผมด้วย อันนี้บอกตามตรงว่ามันแอบกึ่งมีมนิดนึงนะ คือถ้าเกิดเอาประสิทธิภาพแบบตรงๆเนี่ย มันก็ต้องใช้แบบตาม meta ถูกป่ะ แต่โมเดลเรามีอยู่แล้วอะแล้วเราอยากให้โมเดลเราเฉิดฉายถูกไหมไอเดียครับ จัดมาเพื่อพวกคุณเลยครับผม คลิปนี้ โอเคครับ ก่อนจากลาไปขอขอบคุณ Legendary War Game อีกครั้งนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Brother.